เล็กๆ ไม่รู้จะเปคใคร แต่ที่รู้ๆคันนี้ต้องเล็กๆสเปคสาวๆแน่นอน
ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ ผมแค่เธอเพชรมีดีกรีเขียนว่าบารมีเช้าตุรกีเย็นก็ไปตี
ค่ะ ลูกเกดรู้นะคะว่าตอนนี้ เพื่อนๆและลูกค้าทุกคนเนี่ยซีเรียสเรื่องราคาน้ำมันที่ขึ้นเอาขึ้นเอานะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลูกเกดจะมาแนะนำรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ของ Mitsubishi ก็คือว่ารุ่น แอททราตัวนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะวันนี้เราจะมาแนะนำรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ก็เป็นรุ่นตัว แอททรา นะคะ ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการหารถประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะคะ แล้วราคาตัวรถเนี่ยตัวรถน้องเนี่ยก็ไม่แพงอย่างที่คิดราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบสีขาวแบบนี้เราจะเพิ่มค่าสีอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะน้องขาวคนนี้นะคะ เดี๋ยวจะรอลูกค้ามารับนะคะ ก็ลูกเกดก็จะมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ก็โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับรุ่นนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันไม่พอแถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าของลูกค้านะคะ ลูกเกดเก็บแค่ สามพัน บาทนะคะ ลูกค้าพกแบงค์พันมาแค่สามใบสามารถที่จะขับรถคันนี้กลับบ้านไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ รถคันนี้ก็คือว่า หนึ่ง เป็นเกียร์ออโต้มาเลยนะคะ เราจะได้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของวิทยุ วิทยุจะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ แล้วเราก็แถมในส่วนของใส่ใจก็คือว่าแถมในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ ถูกใจใช่ไหมคะ อุ้ยตายแล้วนั่งสบายนึกว่าตัวเองมีคนขับให้นะคะ ถึงจะเป็นรถเล็กอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ แต่บอกได้เลยว่านั่งสบายมากนะคะ เข่าเนี่ยไม่ชนเลยนะคะ headroom นี่คือว่าไม่ติดศีรษะ ศีรษะเราเนี่ยไม่ติดกับตัวรถเลยนะคะ นอนได้เลยค่ะ ว้าว ห้องสัมภาระท้ายลึกมากเลยนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้สองใบเลยนะคะ โอ้ my god เล็กๆแบบนี้แถมไฟตัดหมอกมากับตัวรถเลยนะคะ ซื้อเหอะไม่ซื้อได้ไงคุ้มจริงๆเลย มาค่ะ เรามาดูรถรอบคันกันอีกครั้งนะคะ รุ่นนี้คือรุ่น Mitsubishi Attrage เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ถุงลมนิรภัยคู่หน้า มาพร้อมกับวิทยุระบบทัชสกรีนนะคะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะคะ คุณลูกค้าคนไหนสนใจรถประหยัดน้ำมัน ตัวนี้เลยค่ะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะคะ ลูกค้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามได้ที่เซลเกตนะคะ แต่งให้ครบจบที่เซลเกตเลยค่ะ ที่มิตซูบิชิรุ่งเจริญสาขาพระรามสองนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้เลยนะคะ พร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านค่ะ